Good morning and welcome to a Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
This week we're talking about something so important for our lives.
ในสัปดาห์นี้นะครับเราก็ได้แบ่งปันเรื่องที่มีความสำคัญอีกเรื่องหนึ่งสำหรับชีวิตของเรา
We're talking about godly relationships.
เราได้พูดถึงเรื่องการสร้างความสัมพันธ์ตามแนวทางของ พระเจ้า
And we've been saying this, that God created us for relationship.
และเราก็ได้พูดกันมาตลอดนะคะว่าพระเจ้าจริงๆได้สร้างเราขึ้นมาเพื่อความสัมพันธ์
First, to have relationship with Him.
ก่อนอื่นนะครับก็คือการที่เราสร้างความสัมพันธ์กับพระองค์
And from that foundation, we have other kinds of relationship.
และจากพื้นฐานตรงนี้นะครับก็จะช่วยให้เราสามารถสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นได้
And we know this by experience,
เราก็ทราบจากประสบการณ์ของเรานะครับ
that relationship can be a cause for pain and suffering in our lives.
ว่าความสัมพันธ์ก็สามารถจะทำให้เกิดสิ่งที่เป็นความโศกเศร้าเสียใจความเจ็บปวดในชีวิตได้
Or relationship can be a source of blessing in our lives.
หรือว่าความสัมพันธ์ก็สามารถจะเป็นพระพรให้กับชีวิตของเราได้
Even if we have had bad experiences concerning relationship,
ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะเคยมีความสัมพันธ์ในลักษณะที่ไม่ดีก็ตาม
we cannot isolate ourselves and live by ourselves.
เราก็ไม่สามารถจะมาตัดสินใจว่าตั้งแต่นี้ต่อไปฉันก็จะอยู่คนเดียวไม่สร้างความสัมพันธ์กับใครเลย
God has designed it in such a way
เพราะพระเจ้าเองได้สร้างเราขึ้นมา
that His plan and His purpose is experienced through relationship.
ในลักษณะที่เราจะได้รับประสบการณ์กับแผนการและจุดประสงค์ของพระองค์ได้ก็โดยผ่านทางความสัมพันธ์ด้วยเช่นกัน
And quality life is experienced through good relationships.
แล้วคุณภาพชีวิตที่ดีก็จะเป็นสิ่งที่เราได้รับประสบการณ์จากความสัมพันธ์ที่ดีที่เรามี อยู่
So we're not talking about running away from relationship.
เราจึงไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของการที่ตอนนี้เนี่ยเราต้องตัดทุกความสัมพันธ์ออกไปจากชีวิตเลย
But we're talking about gaining the wisdom of God to pursue the right relationships.
แต่เรากำลังพูดถึงการที่เราควรจะเปิดใจรับเอาสติปัญญาจากพระเจ้าที่มาจากถ้อยคำของพระองค์เพื่อจะนำไปใช้ในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้
The simple truth is this.
ความเป็นจริงที่เรียบง่ายที่สุดก็คือ
Relationship can build our lives or break our lives.
ความสัมพันธ์สามารถที่จะส่งเสริมชีวิตของเราให้ดีขึ้นหรือจะทำลายชีวิตของเราลงก็ได้ นะครับ
So we must learn and apply the wisdom of God in the area of relationships.
เราจึงจำเป็นต้องเรียนรู้แล้วก็นำสติปัญญาของพระเจ้าที่มาจากถ้อยคำของพระองค์ไปใช้ในการสร้างความสัมพันธ์
Relationship is also like a spiritual warfare.
ความสัมพันธ์ตรงนี้ก็เปรียบเสมือนเป็นสงครามฝ่ายวิญญาณเหมือน กัน
When God wants to help you to fulfill His plan, in your life,
ถ้าเกิดพระเจ้าต้องการที่จะช่วยคุณเพื่อจะทำให้คุณเนี่ยทำให้แผนการของพระองค์สำเร็จลงใน ชีวิต
He will lead you to right relationships.
พระองค์ก็จะนำคุณไปพบกับความสัมพันธ์ที่ดีที่จะส่งเสริมคุณ
On the other hand, when the devil wants to destroy your life,
แต่ในอีกทางหนึ่งนะครับถ้ามารเองมันต้องการจะทำลายชีวิตคุณ
he will try to bring wrong relationships.
มันก็พยายามจะนำความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเข้ามา
Right? So it is spiritual warfare.
ทั้งหมดมันก็คือสงครามฝ่ายวิญญาณเหมือนกันนะครับ
And so our foundation concerning our understanding of relationship must come from the Word of God.
ดังนั้นพื้นฐานความเข้าใจของเราที่มีเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์นั้นจะต้องมาจากถ้อยคำของพระเจ้านะครับ
Let's read our key text again, Philippians 1:9.
ก็ให้เรามาอ่านในฟิลิปปีบทที่1ข้อ9ซึ่งเป็นข้อพระคัมภีร์หลักของเราในสัปดาห์นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
And it is my prayer that your love may abound more and more with knowledge and all discernment.
และข้าพเจ้าอธิษฐานขอให้ความรักของท่านจำเริญยิ่งยิ่งขึ้นพร้อมกับความรู้และวิจารณญาณทุกอย่าง
There's so many preconceived ideas about love in our world.
มันก็มีแนวความคิดที่ผิดเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับซึ่งเกิดขึ้นในโลกของเรา
Hollywood tries to define love in their own way.
เพราะว่าหนังจากฮอลลีวูดก็พยายามจะตีความหมายของความรักเป็นไปตามที่เขาเข้าใจ
All kinds of people in different kinds of societies try to define love in their own way.
และผู้คนที่มาจากสังคมด้านต่างๆก็พยายามจะตีความหมายความรักเป็นไปตามคำนิยามหรือความเข้าใจของเขา
Even the homosexual community, they're trying to define love in their own way.
แม้แต่ในสังคมของคนที่รักเพศเดียวกันเขาก็พยายามจะตีความหมายออกมาในเรื่องของความรักตามความเข้าใจของ เขา
And so people have their own definition.
ดูเหมือนกับทุกคนเนี่ยก็มีคำนิยามเกี่ยวกับความรักซึ่งเป็นไปตามสิ่งที่ตัวเองคิด
And no matter how good it sounds,
ดังนั้นไม่ว่ามันจะฟังแล้วมีเหตุผลดีแค่ ไหน
the truth is this:
ความจริงเลยก็คือ
only God can define what true love is.
เฉพาะพระเจ้าเท่านั้นที่จะเป็นผู้ตีความหมายได้นะครับว่าความรักที่แท้จริงคืออะไร
After all, the Bible says God is love.
และจริงๆในพระคัมภีร์ก็ได้บอกเอาไว้นะคะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก
So our understanding of what love is and what loving relationship is must be with knowledge and discernment.
ดังนั้นการที่เรานั้นจะเข้าใจถึงความรักที่แท้จริงได้เนี่ยเราจำเป็นต้องมีความรู้และก็วิจารณญาณทุกอย่างด้วย
If we pursue relationship just based on feelings and emotions and wrong definition of love,
ถ้าเรานั้นสร้างความสัมพันธ์ขึ้นอยู่กับความรู้สึกหรือว่าอารมณ์ของเราหรือว่าคำนิยามเกี่ยวกับความรักในทางที่ผิดนะครับ
without acknowledging the knowledge and the discernment of God,
โดยที่เราเองไม่ได้ยอมรับรู้เกี่ยวกับความรู้ที่มาจากพระเจ้าหรือว่าการเปิดเผยความจริงของพระวิญญาณบริสุทธิ์
then we'll not experience quality relationships.
เราก็ไม่มีทางที่จะเห็นความสัมพันธ์แบบมีคุณภาพในทางที่ดีเกิดขึ้น ได้
All right, so love is important,
ดังนั้นความรักยังเป็นเรื่องที่สำคัญอยู่นะ ครับ
but love must be founded on the knowledge of God and the discernment of the Holy Spirit.
แต่ความรักนั้นก็จำเป็นต้องอยู่บนพื้นฐานความรู้ของพระเจ้าและก็ การเปิดเผยความจริงของพระวิญญาณบริสุทธิ์
As Christians,
ในฐานะของคริสเตียน
we must know what God says about love.
เราจำเป็นต้องรู้ด้วยนะคะว่าพระเจ้าเองได้พูดถึงความรักเอาไว้อย่างไร บ้าง
And we must depend on the Holy Spirit
และเราก็จำเป็นที่จะต้องพึ่งพาพระวิญญาณ บริสุทธิ์
to give us discernment in the area of relationships.
ที่จะทำให้เรารู้เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้ว่าเป็นไปตามแนวทางของพระเจ้าหรือเปล่า
And I have said some tough things in the past few days.
ก็ใน 2-3 วันที่ผ่านมาผมก็ถือว่าผมได้พูดอะไรบางอย่างที่มันค่อนข้างจะจริงจังและอาจจะฟังดูรุนแรงนะ ครับ
But I want you to understand that it's coming out from a heart of love.
แต่ผมเองก็อยากจะให้คุณเข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดออกไปเนี่ยพูดออกมาจากความรักที่อยู่ในใจผมนะ ครับ
Because so many people are experiencing pain and suffering because of wrong relationships.
เพราะว่าผู้คนมากมายในทุกวันนี้ได้รับประสบการณ์กับความรู้สึกเสียใจหรือว่าความทรมานที่อยู่ในจิตใจเป็นเพราะเขาเข้าใจเรื่องของความรักผิด ไป
And I believe God has the answer for us.
และผมเชื่อว่าพระเจ้าเองเนี่ยได้ทรงจัดเตรียมคำตอบไว้ให้กับเรา
So we're not just talking about marriage relationship
เราจึงไม่ได้พูดถึงความสัมพันธ์ในชีวิตคู่เท่านั้น
or dating relationship.
หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่กำลังคบหาดูใจกัน
Right? We're talking about all kinds of human relationships.
แต่ตรงนี้เราพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ในทุกๆรูปแบบเลยนะครับ
You know, God knows the best.
คุณรู้ใช่ไหมว่าพระเจ้าเนี่ยรู้ว่าอะไรดีที่สุด
So we've been talking about 5 marks of godly relationship.
เราก็ได้พูดถึง5เครื่องหมายของความสัมพันธ์ตามแนวทางของ พระเจ้า
And I always want to review because we need to really get this in our heart.
คือผมเนี่ยชอบที่จะทบทวนในแต่ละวันเป็นเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะต้องฝังลึกลงไปในจิตใจของเราเลยนะ ครับ
First, we said a godly relationship is not against God's word.
ก่อนอื่นเราได้บอกไปแล้วนะครับว่าความสัมพันธ์ตามแนวทางของพระเจ้านั้นจะต้องไม่ขัดแย้งกับถ้อยคำของพระองค์
No matter how we feel,
ไม่ว่าเราจะรู้สึกยังไง
if a relationship contradicts God's word,
ถ้าความสัมพันธ์ตรงนั้นขัดแย้งกับถ้อยคำของพระเจ้า
it'll never be a blessing.
ก็ไม่มีทางที่จะเป็นพระพรให้กับคุณได้หรอกนะครับ
Secondly,
และอย่างที่ สอง
a godly relationship does not influence us to disobey God.
ความสัมพันธ์ตามแนวทางของพระเจ้าจะไม่สร้างอิทธิพลกับเราและทำให้เราเนี่ยไม่เชื่อฟังพระเจ้า
A godly relationship is one where we challenge each other, encourage one another to pursue the things of God.
เพราะว่าความสัมพันธ์ที่มาจากพระเจ้าจะเป็นความสัมพันธ์ที่เราคอยหนุนใจการท้าทายการให้แสวงหาพระเจ้าร่วม กัน
To apply the instructions of the Word of God together in our relationships.
เพื่อเราที่จะปฏิบัติตามคำสอนที่มาจากถ้อยคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับ
If a relationship hinders you from worshiping God, seeking God, growing in God,
ถ้าความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยเป็นการขัดขวางคุณจากการนมัสการพระเจ้าการแสวงหาพระเจ้าหรือว่าการเติบโตมากขึ้นในพระองค์
or serving God,
หรือว่าการรับใช้พระเจ้า
then it's not a godly relationship.
มันก็คงไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่มาจากพระเจ้าแน่นอนนะครับ
Number three,
และข้อที่ 3
a godly relationship is not controlling.
ความสัมพันธ์ที่มาจากพระเจ้าจะต้องไม่ใช่การควบคุม
Wherever there is control, there is no love.
เพราะว่าที่ไหนที่มีการควบคุมแสดงว่าตรงนั้นไม่ได้มีความรักที่แท้จริง
Because we read the scripture
เพราะว่าเราก็ได้อ่านจากในพระคัมภีร์กันไปนะ ครับ
that love does not seek its own.
ว่าความรักนั้นก็จะไม่ได้คิดถึงแต่ตัวเองฝ่ายเดียว
Love is not controlling.
และความรักไม่ใช่การไปควบคุมคนอื่น
Love honors the uniqueness of individuals.
แต่ว่าความรักจะเป็นการให้เกียรติกับความแตกต่างหรือว่าสิ่งที่พระเจ้าสร้างเราขึ้นมาแบบนี้
All right, so number 4, we're going to talk about number 4 today.
เดี๋ยววันนี้เราจะพูดถึงข้อที่4กันนะครับ
And I will explain if you're confused with this, but I'll explain, okay?
เดี๋ยวถ้าผมพูดไปแล้วคุณอาจจะยังงงๆอยู่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังทีหลัง
A godly relationship is not one-sided.
ความสัมพันธ์ที่มาจากพระเจ้าไม่ได้เป็นความสัมพันธ์แค่ฝ่ายเดียวเท่านั้น
The godly relationship is not one-sided.
คือความสัมพันธ์ที่มาจากพระเจ้าเนี่ยไม่ได้เป็นการสร้างความสัมพันธ์แค่ฝ่ายเดียวเท่านั้นนะครับ
True good quality relationship
เพราะว่าความสัมพันธ์ที่ดีความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ นั้น
is where both sides are doing their part and they're contributing valuable things into that relationship.
นั้นหมายความว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็พยายามที่จะให้สิ่งที่ดีๆต่อกันทั้งสองฝ่ายก็ช่วยกันและทั้งสองฝ่ายก็พยายามที่จะนำความสัมพันธ์นั้นไปในทางที่ดีตามแนวทางของ พระเจ้า
When only one side is making all the changes and the sacrifices,
ถ้าเกิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยพยายามเสียสละพยายามทำการปรับเปลี่ยนอยู่ฝ่ายเดียว
when only one side is serving,
แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็พยายามรับใช้อยู่ฝ่ายเดียว
when only one side is contributing to the relationship,
หรือว่าเราเป็นฝ่ายเดียวที่พยายามจะสร้างความสัมพันธ์ตรงนี้ให้มันดีขึ้น
and that's not a godly relationship.
ตรงนี้ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มาจากพระเจ้า
A godly relationship is not one-sided.
เพราะว่าความสัมพันธ์ที่มาจากพระเจ้านั้นจะไม่ใช่เป็นความสัมพันธ์ที่เราพยายามสร้างอยู่ฝ่ายเดียวนะ ครับ
In every relationship,
ในทุกความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น
both parties have their responsibilities.
ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจำเป็นต้องให้ความร่วมมือในการที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีด้วยกัน
To create a quality relationship.
เพื่อที่เราจะทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้เป็นความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ
In 1 Peter 4:10,
ใน1เปโตรบทที่4ข้อ10นะ ครับ
it says, as each one has received a gift, use it to serve one another as good stewards of God's varied grace.
ตามซึ่งทุกคนได้รับของประทานที่ทรงประทานให้แล้วก็ให้ใช้ของประทานนั้นเพื่อประโยชน์แก่กันและกันเป็นผู้รับมอบฉันทะที่ดีที่แจกและสำแดงพระคุณนานาประการของ พระเจ้า
Now, I understand that most of us use this scripture in terms of ministry.
เราก็มักจะใช้ข้อพระคัมภีร์นี้ในการสอนหรือพูดเกี่ยวกับงานรับ ใช้
But I believe this is applicable in our relationships as well.
แต่ผมเชื่อว่าในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ก็สามารถนำมาใช้กับเรื่องของความสัมพันธ์ได้ด้วยนะ ครับ
Notice it says, as each one has received a gift.
ตามซึ่งทุกคนได้รับของประทานที่ทรงประทานให้แล้ว
It means this:
นั้นก็หมายความว่า
each one of us
เราแต่ละ คน
have something good to contribute to a relationship.
ก็มีสิ่งดีๆที่เราจะให้ออกมาเพื่อจะสร้างความสัมพันธ์ตรงนี้ให้มันดีขึ้นได้
It means Each one of us have a responsibility.
นั่นหมายความว่าเราแต่ละคนนั้นก็จะต้องมีความรับผิดชอบในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อ กัน
If one side is doing all the sacrificing and all the adjustments and all the changes,
ถ้าว่าฝ่ายนี้นะครับพยายามที่จะปรับปรุงพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงพยายามที่จะทุ่มเทกับการสร้างความสัมพันธ์อยู่ฝ่าย เดียว
then that relationship will go nowhere.
ความสัมพันธ์ตรงนี้มันไม่มีทางที่จะไปด้วยกันได้ดีเลยนะครับ
All of us
เราทุก คน
have a gift from God that we can contribute.
มีของประทานหรือว่ามีสิ่งดีๆที่พระเจ้าใส่ไว้ภายในเราเพื่อเราจะสามารถนำมาใช้ในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ได้
And I like how the scripture says,
และผมก็ชอบอย่างที่พระคัมภีร์ได้เขียนเอาไว้ตรงนี้นะ ครับ
as each has received a gift,
ว่าตามซึ่งทุกคนได้รับของประทานที่ทรงประทานให้แล้ว
use it
ก็ให้ใช้ของประทานนั้น
to serve one another.
เพื่อประโยชน์แก่กันและกัน
We never use our God-given talent and gift to control someone, to look down on someone.
เราไม่ควรจะใช้ของประทานที่พระเจ้ามอบให้กับเราไปควบคุมใครหรือว่าไปดูถูกใครนะครับ
Or to push down someone.
หรือไปทำให้ใครเนี่ยเขาดูย่ำแย่ดูตกต่ำ ลง
But we use it to serve, notice, to serve one another.
แต่จริงๆแล้วนะครับเราควรที่จะใช้เพื่อจะเป็นการรับใช้ซึ่งกันและกันหรือว่าทำให้เกิดประโยชน์แก่กันและกัน
A good godly relationship
เพราะความสัมพันธ์ที่ดีที่มาจากพระเจ้า
is one where both sides are trying to outserve one another.
คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยพยายามที่จะปฏิบัติรับใช้ซึ่งกันและกัน
Both are making the adjustments.
แล้วก็ทั้งสองฝ่ายพยายามที่จะปรับปรุงไปพร้อมๆกัน
Both are making necessary sacrifices.
และทั้งสองฝ่ายก็พยายามจะเสียสละให้ซึ่งกันและกันอยู่เสมอ
Both have the attitude to serve one another.
และทั้งสองฝ่ายก็มีทัศนคติที่อยากจะดูแลรับใช้ซึ่งกันและกัน
This makes marriage beautiful,
ตรงนี้ก็จะทำให้ชีวิตคู่มีความสวยงามขึ้น
a family relationship beautiful.
ทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวก็มีความสวยงาม เกิดขึ้น
It makes friendship beautiful.
ทำให้มิตรภาพที่เรามีต่อผู้อื่นก็เป็นสิ่งที่ สวยงามขึ้น
It makes teamwork beautiful.
ทำให้การทำงานเป็นทีมก็มีความสวยงามขึ้น
We ought to serve one another in our relationship.
เราควรที่จะปฏิบัติรับใช้ซึ่งกันและกันในความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่ด้วย
And I've seen so many times,
และผมก็เห็นบ่อยมากเลยนะครับ
where relationship is so one-sided.
ที่ความสัมพันธ์เนี่ยเป็นเหมือนกับว่าอีกฝ่ายหนึ่งพยายามทำอยู่ฝ่าย เดียว
One side is doing everything,
อีกฝ่ายหนึ่งก็เหมือนกับว่าทำทุกสิ่งทุก อย่าง
and one side is not taking responsibility.
แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็ไม่ขยับเขยื้อนไม่รับผิดชอบไม่คิดอยากจะทำอะไรเลย
That is ungodly.
ตรงนี้ก็ถือว่าไม่ได้เป็นไปตามแนวทางของพระเจ้านะครับ
So let's apply this truth in our lives.
อยากจะให้เราได้นำความจริงตรงนี้ไปใช้ในชีวิตของเรานะ ครับ
Serve one another.
รับใช้ซึ่งกันและกัน
Be a blessing to one another.
เป็นพระพรให้ซึ่งกันและกัน
And experience the kind of relationship God has created us for.
เพื่อเราทั้งสองฝ่ายจะได้รับประสบการณ์ในความสัมพันธ์ที่พระเจ้าได้ออกแบบไว้ให้กับเรา
So God bless you today.
ก็วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรคุณนะครับ
We have some more things to talk about tomorrow.
พรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะมีสิ่งที่จะมาแบ่งปันเพิ่มเติมนะครับ
Have a wonderful day.
วันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีและมีความสุขมากๆนะครับ